ใช่
อ่ะพูดถึงอาหารการกินบ้างแต่ละตัวเนี่ยเขาทานอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ อาหารเม็ดครับน้องหมาที่บ้านให้ทานอาหารเม็ดหมดเลย
อืม
แต่ว่าเราจะไม่ได้เจาะจงยี่ห้ออะไรขนาดนั้น เพราะว่าในแต่ละเดือนอ่ะเหมือนคนเนาะคนก็บางทีอยากจะกินพิซซ่าอยากกินอะไรเงี้ยหมาก็จะมีการเปลี่ยนบ้างเราจะดูจากองค์ประกอบส่วนประกอบของอาหารเป็นหลักถ้าเป็นอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยเราก็อ่ะลองให้น้องทานแล้วดูว่าเออของเขาเป็นยังไงทานแล้วซึมไหมขนดีไหมอะไรประมาณนี้เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆและที่สำคัญเนี่ยเวลาให้อาหารเม็ดเขาที่บ้านหลายๆคนเนี่ยจะชอบมีปัญหามาถามว่าเฮ้ยน้องไม่กินอาหารเลยทำยังไงดีเขาก็เลยเลือกที่จะวางทิ้งไว้
ค่ะ อืม อืม
แต่ที่บ้านเนี่ยคือไม่ได้เลย
ค่ะ
คือต้องวางแค่สามสิบนาที ไม่กินใช่ไหมได้เก็บ
อืม อ
เราจะทำเหมื
ืม
อืม
อนเขาเป็นเป็นเอ่อถูกฝึกอยู่ตลอดอะ
สร้างระเบียบวินัย
สร้างระเบียบวินัยไม่อย่างนั้นนะถ้าเราวางทิ้งไว้ตลอดเวลานะอันนี้ไม่กินมั่งกินมั่งจะอึเวลาไหนก็ได้จะฉี่เมื่อไหร่ก็ได้อันนี้คือแบบผิดมันจะทำให้เราเดือดร้อนด้วย
เขาอาจ แล้วอาจจะเป็นนิสัยที่เป็นการเอาแต่ใจของน้องด้วยอ่
อืม
ถูกไม่งั้นเขาก็จะไม่กินแล้วเขาก็จะผอมอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าหากว่า
า
อืม
เราทำให้เป็นระเบียบนั้นจะไม่มีหมาตัวไหนอดตายนะครับไม่มีหมาตัวไหนยอมที่จะอดตายแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าให้กินอ่ะไม่กินโอเคฉันเก็บไม่ทำอย่างอื่นคิดเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเราก็เออเป็นเวลาสองเวลาพอจบ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วแรกๆนี่น้องเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่แบบเราวางแล้วก็มีการตั้งกฎแบบนี้ขึ้นมา
ช่วงแรกๆก็อาจจะไม่กินนะช่วงแรกๆอาจจะไม่กินเราก็จะแบบอ่ะก็ถามว่าเครียดไหมก็มีปรึกษาคุณหมอบ้างหมอเขาก็แบบต้องแบบนี้แบบนี้จริงๆมันดีแล้วพอทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะปรากฏว่าเขากินพอกำลังจะเก็บปุ๊บอ่ะเดินมากินอ่ะให้เวลาอีกห้านาทีนะเธอต้องกินให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ใช้เวลาปรับนานไหมคะ
เอ่อก็ประมาณไม่กี่วันนะสองสามวันพอเขาเริ่มหิวเขาก็จะเขาก็จะทำตามฉบับที่เราวางเอาไว้เลย
อืม ค่ะ
ก็มันจะส่งผลในเรื่องอื่นๆนะครับในเรื่องของการฝึกให้ขับถ่ายด้วยให้ฉี่ด้วยอย่างพันธุ์เล็กอย่างเงี้ยเขาสามารถขับถ่ายในบ้านได้แต่ว่าถ้าพันธุ์ใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหจำนวนปริมาณมันเยอะเนาะเราก็จะฝึกแบบกลางคืนนอนด้วยกันห้ามฉี่ห้ามอึนะแต่กินข้าวเย็นเวลาไม่เกินสองทุ่มนะแล้วเขาก็จะทนจนถึงประมาณแปดโมงเช้าเขาก็จะออกไปขับถ่ายนอกบ้านจนเป็นที่มาให้ตัวนี้ด้วยกลายเป็นว่าติดหมาใหญ่เลยทำทุกอย่างเหมือนหมาใหญ่
อืม ค่ะ อื ม
แม่ไม้ใหญ่เลย
หมดเลยใช่สองตัวนี้ก็ยังยังคงเป็นหมาเล็กที่อ่ะฉี่อึในบ้านได้
อื ม
โอ้โห
ครับ
โหมีระเบียบวินัยมาก
คือระเบียบวินัยมากคุณอันนี้คือแบบมันมันก็เป็นอีกมุมมองที่ดีนะครับเพราะว่า
ค่ะ
บางท่านเนี่ยให้อาหารแล้วเนี่ยลูกไม่กินเอาแล้วเครียดแล้ว
อืม
จริง
แล้วกลายเป็นว่าไปให้อาหารคนอีก
ใช
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอันนี้เสี่ยงโรคไตมาก
ใช่ไหมฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ให้คุณให้ให้คุณกายฝากเลยนะเรื่องของการให้อาหารคนบางคน
ค่ะ
การให้อาหารคน
สงสารมาก
อืม
คุณพ่อคุณแม่นะครับผมเข้าใจนะครับในความที่เวลาหมาเขาทำตาออดอ้อนนะผมเข้าใจมากแล้วแม่ผมก็ยังผมทุกวันนี้ผมยังคุยกับแม่ตัวเองว่า
ค่ะ
ได้โปรดเถอะตอนนี้อาบูคือน้ำหนักเกินปริมาณที่กำหนดเรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าเขาหนักไปมากกว่านี้น่าจะได้ผ่าตัดขาเร็วๆนี้แน่เลยเอ่อต้องให้ข้อมูลครับอาจจะต้องแบบว่าเอาแบบเรื่องของการแพทย์มาคุยเลยว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้นะอาหารคนมันมีความเค็มถูกไหม
อืม ค่ะ อืม
ครับ
หลายๆคนยังไม่รู้ว่าหมาเนี่ยเขาไม่ได้รับรสชาติได้เหมือนคนคนเนี่ยชอบกินรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวาน
ค่ะ อืม
ครับ
โอเคมันอร่อยของคนใช่ไหมแต่น้องหมาเนี่ยจะชอบกลิ่นยิ่งกลิ่นหอมเนี่ยโอเคหมายิ่งชอบเลย
ค่ะ
ทีเนี้ยไอความกลิ่นหอมอย่างนั้นอ่ะเอ่อมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่รสชาติเข้าไป
ค่ะ
พอใส่รสชาติเนี่ยมันมีผลต่อไตต่อตับต่อไตของเขาความหวานอย่างช็อกโกแลตนี่กินไม่ได้เลยมีโอกาสช็อกหัวใจวายตายได้ใช
อื ม อันตรายมาก
อืม
่ก็ระวังนะครับอย่าให้อาหารคนถ้าอยากจะให้จริงๆก็ต้มสุกไม่ต้องปรุงอกไก่ให้ได้
อืม
อืมครับ
อะไรอย่างนี้ครับลองไปหาข้อมูลดูว่าผักอะไรที่น้องทานได้ทานไม่ได้มันมีข้อมูลอยู่เราไม่ใช่ว่าเอาสิ่งที่เรากินให้น้อง
อืม
ค่ะ
กินทุกอย่างนะไม่ได้เดี๋ยวมีโอกาสถึงแก่ชีวิตได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
อืมพูดง่ายๆว่าเป็นยาพิษไปตามกาลเวลา
ใช่จริงๆเรา
อืม
อา
เราเข้าใจนะว่าแบบหวังดีอยากให้น้องกินอยากให้น้องมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในระยะยาวอ่ะก็ไม่ควร
ค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะ